สวัสดีครับวันนี้ยินดีเข้า สู่ช่อง บัวตองสายจ๊วดครับ วันนี้เรา มา ดูน้องบัวตองตั้งแต่เช้าครับ เรา ก็มาทำความสะอาด บริเวณที่น้อง บัวตองของเราอยู่ครับ เราก็จะ ทำแบบนี้ทุกวันครับเพราะว่า ตื่นเช้ามาเราก็มาทำความสะอาดให้น้องบริเวณที่น้องอยู่ครับ เราก็ได้เอาต้นสับปะรด ให้น้องได้ทานตอนเช้าๆครับบรรยากาศ วันนี้ อากาศ แจ่มใสมากครับเพราะว่าแต่ก็มีลมหนาวครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวแล้วครับ เราก็ พามาดู น้องบัวตองตอนเช้าๆครับบรรยากาศหนาวๆอยู่บริเวณที่ น้องบัวตองอยู่ครับนี่ก็คือ เอาต้นสับปะรดให้น้องกินครับน้องกินน้อง ทานครับน้องบัวตองก็ได้กินต้นสับปะรดต้นสับปะรดนี้ก็เป็นต้นสับปะรดที่แม่แม่ FC ที่ท่าน สนับสนุน ผลไม้ออนไลน์ ให้ช่องพังบัวตอง คะแนนที่ได้เราก็นำไปใช้จ่ายค่าต้นสับปะรดต้นหญ้าต้นอ้อยให้กับน้องครับ น้องบัวตองก็ได้ กิน อย่างอร่อยอร่อยครับ เราต้องขอขอบคุณ แม่แม่ FC ทุกท่านครับที่ ท่านเข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของน้องบัวตอง เพื่อ ได้มีคะแนน มาใช้จ่ายค่าต้นสับปะรด ให้กับน้องบัวตองได้ทานไปแต่ละวันครับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ น้องช้างแต่ละเชือก ตอนเช้าๆก็จะรอ ควานพ่อควานของแต่ละเชือกก็เข้ามา ทำความสะอาดบริเวณที่ น้องช้างอยู่เพราะว่าน้องช้าง เราก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ทำงานครับเพราะว่า ปางช้างก็ยังไม่ได้เปิดเพราะว่า ติด ปัญหากับ โรคภัยครับคือโรคโควิด ก็เลยทำให้ ปางช้างแต่ละปาง ในประเทศไทยก็ปิดตัวลงกันหลายปางครับ ปิดตัวไม่รู้ว่า จะได้ มาเปิด ตอนไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่า เราก็เจอวิกฤตพิษ ร้ายของโรคโควิดที่เข้ามาเยือน ในประเทศ เราครับ เราก็กระทบไปหลายภาคส่วนครับ ไม่ใช่ว่าจะ แต่การท่องเที่ยวครับกระทบทุกภาคส่วนครับ เราก็ พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับที่ น้องบัวตองของเราอยู่ครับ น้องบัวตองก็ วันหนึ่งก็จะกิน อาหารวันละ100 ถึง 100 โลถึง200 โลครับแต่ละวันครับ เขาจะหลักๆก็ เป็นต้นสับปะรดครับ เป็นต้นสับปะรดครับเขาจะชอบ กินมากครับต้นสับปะรด อาหารหลักๆ น้องบัวตองก็ เดิมทีก็เป็นช้างลากไม้มาก่อนครับเป็นช้างลากไม้มาก่อน พ่อควานก็ไป นำมาจาก จังหวัด เชียงใหม่ครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ มาจากอำเภอ อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็พามาอยู่ที่สุรินทร์ครับแล้วก็เราก็ พามาทำงานอยู่ที่พัทยาก็เจอพิษภัยของโควิด ตกงานครับ เราทำงานก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับได้ ก็เจอพิษภัยของโควิดเข้ามาเยือน ก็ เลยให้น้อง พาน้องตกงานครับพ่อควานก็ได้มาไลฟ์ขายผลไม้เพื่อหาคะแนนเป็นค่าต้นสับปะรดเราต้องขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านครับ แม่ FC แม่พระทุกท่านครับที่เข้ามาสนับสนุนผลไม้ออนไลน์เพื่อให้ เรามีคะแนนไปใช้จ่ายค่าต้นสับปะรดต้นหญ้าต้นอ้อยให้กับ น้องบัวตองของเราครับ ครับเราก็จะพาดูบรรยากาศตอนเช้าๆที่บริเวณป่ายูคานี่ก็เป็นพระอาทิตย์ กำลังขึ้น ช่วง7 โมงเช้าครับ7 โมงเช้าบรรยากาศโดยรอบก็ มีลมพัดครับเพราะว่า มีช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวครับ น้องช้างก็จะอยู่บริเวณป่าหลายๆเชือกครับ อยู่บริเวณที่ป่าหลายๆเชือกครับ ส่วนน้องบัวตองของเราก็ เป็นช้าง มาจากจังหวัดสุรินทร์ครับมาทำงานอยู่ที่พัทยาครับ วันนี้น้องก็ไม่ได้ทำงานครับ รอปางช้างจะเปิดครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดตอนไหนครับ ดูครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆกับ น้องบัวตองของเรา ได้ทาน ต้นสับปะรด น้องบัวตองก็ อายุ 25 ปีครับอายุ 25 ปีครับ น้องก็เป็นช้างที่ลำบากมาก่อนครับเป็นช้างลากไม้ครับ เป็นช้างลากไม้ส่วนมากน้องบัวตองก็จะไป ลากไม้อยู่ฝั่งประเทศ เพื่อนบ้านครับประเทศเมียนมาครับ พ่อควานก็ไปเจอ ก็ สงสารก็เลย พาน้องบัวตองมาทำงานอยู่ที่พัทยาครับ ทำงาน ก็ได้แค่ปีกว่าๆก็เจอพิษภัยของโควิดก็ น้องก็ตกงานจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ ขอให้ ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองกันทุกคนครับ ต้องขอขอบคุณครับ เราต้องขอลา ไป ด้วยบรรยากาศ ที่น่ารักของน้องบัวตองครับ ชมเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องพังบัวตองสายจ๊วดด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ทำคลิปต่อไปอีกครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ